กำลังมองหารถครอบครัวเที่ยวปีใหม่นะคะวันนี้พี่แนนซี่จับรถเข้ามารวมกันให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะว่ามีรุ่นไหนอยู่บ้างที่บอยรถบ้านนะคะตรงตาตรงใจใครหรือเปล่าเดี๋ยวไปเริ่มที่คันแรกเลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นเจ้า Ford Everest นะคะหน้า Next Gen นะคะลูกค้าคันนี้คือรุ่นท็อปสุดเลยนะคะเป็นไทเทเนียมพลัสนะคะตัวนี้นะคะสีดำแบบว่าหล่อๆเลยใครที่กำลังตามหาอยู่รีบมาจัดได้เลยที่บอยรถบ้านค่ะนี่เลยและตัวนี้นะคะ Fortuner บอกได้เลยว่ามีสต็อกให้เลือกมากกว่าสิบคันที่บอยรถบ้านอยากได้แบบไหนอยากได้โฉมไหนอยากได้ rate ผ่อนเท่าไหร่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่แนนซี่ดูแลแล้วก็จัดการให้เพราะว่า Fortuner ของเรานะคะมี rate ผ่อนเริ่มต้นแต่ หมื่น ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็รุ่นต่อไปค่ะคันนี้นะคะเป็นเจ้า MU-X ค่ะลูกค้านี่นะคะอยากได้รถ rate ผ่อนไม่แพงสมรรถนะดีนะคะแล้วก็เดินทางได้ใกล้ไกลสะดวกสบายนะคะ MU-X คันนี้ราคาแค่ หกแสนต้นๆเท่านั้นใครไวใครได้นะนั้นบอกเลยว่าคันนี้รถสวยรถบ้านสภาพดีมากๆเลยค่ะแล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะสองคู่หูของโตโยต้าเขานะคะพี่ใหญ่กับน้องเล็กเออตัวนี้นะคะเป็น Toyota Yaris Cross นะคะใครไม่มีบอยรถบ้านมีตัวนี้นะคะเป็น Yaris Cross ตัว Premium Luxury ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวท็อปสุดรถชาวต่างชาติมือเดียวไมล์ สองหมื่น โลใครที่อยากได้นะคันนี้นะคะเครดิตดีอาชีพชัดเจนเป็นพนักงานบริษัทหรือพนักงานเอกชนคันนี้เอาไปดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็เลือกผ่อนนะคะเริ่มต้นได้ตั้งแต่ หมื่น ต้นๆเลยค่ะคันนี้นะอ่ะแล้วก็มาตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะเป็น Toyota Corolla Cross ตัว จี อาร์ Sport ค่ะลูกค้าปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคันนี้นะคันนี้ก็ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะจากป้ายแดงล้านสองนะวันนี้เหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครไวใครได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะงบประหยัดลงมานิดนึงแต่ติดแบรนด์ติดยี่ห้ออะ Honda เอช อาร์ วี เอาใจสาย Honda ตัวนี้ราคา สี่แสน กว่าบาทนะคะค่างวดผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทมีให้เลือกอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คันสำหรับ Honda เอช อาร์ วี นะคะอยากได้แบบไหนต้องการสีไหนลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแนนซี่แนะนำให้รุ่นต่อไปค่ะตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้องเล็กเครื่องพันห้าแต่บอกเลยได้ว่านะคะเครื่องเล็กก็จริงแต่สมรรถนะดีมากภายในเนี่ยเป็นเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ Honda Mobilio ตัวนี้นะคะและที่สำคัญลูกค้าราคาไม่แพง สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะค่างวดผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทใครไวใครได้เพราะว่ามันมีแค่คันเดียวไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะคะใครที่แบบว่าอยากได้ความสะดวกสบายที่บ้านมีคนเฒ่าคนแก่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะลูกค้าจ๋าขึ้นลงง่ายสะดวกสบายต้อง Toyota Sienta เปิดประตูสไลด์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นลงได้เลยตัวนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนี่แล้วคันสุดท้ายของเราค่ะแต่ไม่ท้ายสุดนะเพราะนั้นบอกเลยว่า Xpander ตรงนี้นะคะแนนซี่มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ถึงห้า คันมีสีขาวมีสีดำมีสีบรอนซ์นะคะอยากได้สีไหนเลือกกันเข้าได้เลยแต่ตัวนี้ที่จอดตรงนี้เป็นตัวพิเศษนะคะเป็น Xpander สีดำตัว Special Edition นะคะเจ็ดที่นั่งราคาผ่อนสบายค่ะผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา อ่ะมาแล้วดูกันไปเป็นจุใจเลยเป็นสิบคันเลยนะคะแต่ว่าบอยรถบ้านไม่ได้มีรถให้คุณเลือกเพียงเท่านี้มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยคันนะคะสต็อกของเรานะอยากได้รถมือสองสภาพดีนะคะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศไทยติดต่อเพนซี่บอยรถบ้านได้เลยค่ะ